สวัสดีครับวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมมือถือนะครับมาใหม่นะครับ Garena นะครับ Undawn นะครับผมก็เป็นเกม มือถือนะครับ MMORPG นะครับเป็นแบบเกมเอาชีวิตรอดนะครับ จากซอมบี้นะครับผมก็เป็นเกมออกใหม่ใน store เลยนะครับแล้วก็ประเด็นคือนะฮะเกมนี้รองรับภาษาไทยด้วยทั้งเกมนะครับผมก็ สนุกมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมเข้ามาเล่นเซิร์ฟ3นะครับเมืองสาบสูญนะครับผมนี่เลยให้ดูภาพ ฉากหลังกราฟิกก่อนนะครับเราสามารถเล่นได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC นะครับผมใน PC เนี่ยมันจะปรับกราฟิกได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมแต่ในมือถือก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมระดับหนึ่งเลยนะฮะ อย่างสวยนะครับภาพอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูตัวอย่าง gameplay กันนะครับผม โอเคครับมาถึงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราทำการสร้างตัวละครนะครับผมนี่ครับ เป็น Open World ด้วยนะครับผมก็ ตัวเกมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ6จิกนะ6-7จิกได้นะครับผมนะครับโอ้โหตัวละครแม่งอย่างเท่เลยนะครับ โอ้โหนี่ครับมันมี preset ให้เลือกนะครับอยู่6คนนะฮะชาย3หญิง3นะครับ เราจะเล่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะครับผม ก็ผมเลือกตัวละครก่อนแล้วกันนะฮะนอกจากนี้นะครับมันมี preset ให้นะครับเราสามารถที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยน หน้าตาเครื่องแต่งกายต่างๆได้อีกนะครับผม นี่ครับโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับผมนี่ครับมันมี preset เกี่ยวกับหน้าตาให้อีกนะครับทรงผม นะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับเท่ๆหน่อยใส่แว่นด้วยนะฮะเท่ๆไป แล้วก็ มีปรับในส่วนของ accessory นะครับฉากหลัง background ก็ทำได้นะอย่างเท่เลยนะครับ อันนี้ผมเล่นแบบกราฟิกแบบ medium เลยนะไม่ได้แบบว่ากราฟิก high ultra อะไรนะ ก็ตามสภาพมือถือนะนี่ผมเล่นในมือถือนะครับ นี่ครับก็ทำ accessory ได้นะครับ ขนาด body ร่างกายก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ มาแนวเดียวกับThe Sims เลยนะครับอันนี้แบบปรับแบบ Advanced ด้วยนะ โอ้โหเหมือนเราเล่น The Sims เลยนะครับผมระบบเกมนี้มีเยอะมากนะครับผมให้เล่นเยอะมากเป็นการเอาชีวิตรอดอ่ะมีระบบ การ craft ของนะครับพวก life skill อะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายนะครับผมสร้างบ้านนะครับ หาของป่าอะไรเงี้ยนะครับ เอาชีวิตรอดอ่ะจริงๆเลยนะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะฮะจากซอมบี้ที่เป็น MMORPG แบบ Open World เนี่ย ค่อนข้างดีเลยนะครับเปิดตัวมาเนี่ยนะครับผมชอบตรงที่ว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมแต่งตัวเรียบร้อยก่อนนะครับโหนี่แค่ แต่งตัวละครนี้ก็ปาไปเกือบ5นาทีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา ตั้งชื่อกันครับเราไปกันเลยนะครับผม โอเคครับมาถึงก็นะฮะดู cutscene กันหน่อยนึงนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะตัวละครเราก็จะขับรถมานะครับผม ขับรถมาในเมืองเมืองหนึ่งนะครับเป็นเมืองร้างเลยนะครับผม ก็เป็นเหตุการณ์นะครับก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมเป็นสะพานแขวนนะครับผม โอ้โหเสียงเอฟเฟกต์กราฟิกนี้ใช้ได้เลยนะครับ เอ้าเกิดอะไรขึ้นครับ รถชนนะครับผม โอเคนะครับผมโหรถชนอยู่บนสะพานด้วยนะ เราจะต้องออกมาจากรถหรือเปล่า จะบอกนะให้บู๊ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ถือปืนมากระบอกหนึ่งนะฮะ โอ้โหเอ้ยเจอคนนะครับคนร้ายปะเนี่ยเอา2 รุม 1ด้วยนะครับผม เฮ้ยซอมบี้นี่หว่า เอาแล้วนะครับผม โอเคโดนแน่นอนไอ้ข้างหลัง มันจะฟาดเราแล้วเว้ยโดนแล้วครับมันมาแล้ว เอาแล้วครับโดนแดกไปแล้วครับ เอาแล้วครับหนีดิครับรออะไรครับแม่งทิ้งเพื่อนนะครับ ตายนะครับบอกแค่นี้เลยนะครับซอมบี้มาแล้วนะครับหนี เอ้ยหนีหรือบู๊ เฮ้ยเอาอะไรวะ เอาของอาวุธเนี่ยเอ้ย เอาอะไรอ่ะกุญแจเหรอ นี่ครับหนีขึ้นหลังรถเลยนะครับผม ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหแม่งมาอย่างเยอะเลยนะครับอาวุธก็ไม่มีนะฮะ อ๋อมันเอาปืนเราไปไงตอนแรกไง โอ้โหโดดครับผม ไม่มีทางเลือกนะครับต้องโดดลงน้ำนะมันมองเห็นเกาะฝั่งตรงข้ามโอเคครับตอนนี้เราก็มาโผล่ที่เกาะเกาะหนึ่งนะครับผมเป็นเกาะร้างหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ ไปนะครับผม ก็ตัวเกมก็จะให้เราฝึกการบังคับนะครับผมก็จะมีการเดินนะครับก็ใช้นิ้วด้านซ้ายเนาะดันขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อน ก็ให้ ตัวเกมเนี่ยนะครับมันจะให้เราดำเนินเรื่องก่อนช่วงแรกนะครับมันจะมีไกด์ตลอดเวลานะครับที่จะเป็นลูกศร เราก็เล่นตามไกด์ไม่ไปก่อนนะครับมันก็จะสอนเราหลายๆอย่างนะครับผมอ๋อเนี่ยเรากระโดดมาจากสะพานเมื่อกี้ป่ะ เฮ้ยเมื่อกี้แม่งมืดตื้อตอนนี้สว่างโอเค ให้เราเดินตามทางไปเลยครับอีก 30 กว่าเมตรนะ
It's getting dark.
นี่ครับด้านขวาก็
This place will be crawling with zombies any minute.
จะเป็นการ กลิ้งคานหลบ กระโดด
I should go.
ใช้หมัดต่อยนะตอนนี้เราไม่มีอาวุธใช่ไหม เดี๋ยวเราเดินไปตามทางก่อนนะครับบังคับยากนิดนึงนะครับในมือถือ โอเค เดี๋ยวถ้าใครชินพวกเกม FPS เนี่ยจะเล่นถนัดมือหน่อยนะฮะ
Weapons and meds.
โอเคเราก็ มาถึง
Might be able to find something in a gas stop.
ปั๊มน้ำมันเหรอ โอเค เขาบอกให้ไปหาของครับ ค้นหานะครับได้อาวุธมานะครับเป็นมี ดสั้นนะฮะ
Those are zombies. Is that a gas stop over there?
ยังไงมีซอมบี้อยู่ข้างหน้านะ ครับ
Gotta be careful.
มันฝึกให้เรา
It'll be a problem. Hopefully it's safe in there.
เขาสอนให้ เรา ฟันซอมบี้ครับ ให้ฆ่าซอมบี้นะฮะ2ตัวที่อยู่ปั๊มน้ำมัน
Not in the mood to get hurt right
สังเกตว่าซ้ายบนนะครับมันจะมี quest ให้เราทำนะเป็นภารกิจเฮ้ยข้างหลัง เอ้าอะไรเนี่ย หันก่อนผมก็ไม่ค่อยถนัดนะมาโอเค
Need to find some.
พอได้ละ
I hope the scavengers haven't cleaned this place out yet.
โอเคเข้าไปสำรวจนะ ครับใน ซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ หาของนะฮะมันจะมีของให้เราอยู่ เป็นกระป๋องครับหยิบมา มันจะมี cooldown ในการสำรวจด้วยนะครับระวังให้ดีโอ้เป็นกระป๋องเปล่านะให้ตายสิ หมดเกลี้ยง ผมชอบที่มันเป็นภาษาไทยนะ มันเข้าถึงง่ายดีนะครับ เกมแบบแนว Open World นะ เหมือนAfterlife ไหม ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือน Afterlife นะ Afterlife ภาษาไทยนะฮะ โอเค ก็สำรวจตามทางเลยนะครับ อันนี้กระดาษโน้ตนะครับ โอ้โห ภาษาไทยด้วยนะฮะ โคตรดีเลยนะครับ ใครจะอ่านในเรื่องหรือไม่อ่านก็ได้นะ อันนี้ผมไม่ได้อ่านในเรื่องนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาหน่อยก็อ่านในเรื่องได้เลยนะครับ ว่าเป็นมายังไงอะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับ วันนี้จะมารีวิว gameplay ให้ดูกันนะครับ ก็เป็นเกมที่น่าเล่นมากเลย อยู่ใน store ไทยด้วยนะ เข้า store ไทยแล้วภาษาไทยด้วยนะครับ อ่ะ กล่องอาวุธนะครับ สำรวจก่อน วีได้ลูกซองเลยเหรอ ลูกซอง อ๋อ สภาพโทรมแล้วด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวติดตั้งอาวุธก่อนนะครับ เอาไม่มีกระสุนนะครับ อ๋อ โอเค ก็นะครับ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนเราเก็บจากกล่องมา มันมีกระสุนด้วยไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจแล้วนะครับ เห็นทางซ้ายล่างไหมครับ มันจะมีสัญลักษณ์กระสุนอยู่นะครับผม ถ้าเป็นด้านขวาเนี่ยคือเป็นการสวมใส่อาวุธนะฮะ อ่ะ มันบอกให้เราเติมกระสุนนะครับ อ่ะ เรากดเลยนะครับ โอ้โห มันให้กระสุนเรามา 90 เอ้ย มาแล้ว โอ้ มันให้เรายิงครับ โอ้โห โคตรแรงเลยครับ บอกแค่นี้เลย เสียงสนั่นเลยอะ ยิง ไม่ต้องเล็งหัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ มันจะมีเป้าเล็งด้วยนะ เราก็ถอยหลังยิงแม่งเลยนะครับ นี่แหละเข้าหน้าครับ โอ้โห ลูกซองแม่งแรงจริงว่ะ แต่มันก็ไม่ได้แรงมากนะ มันเป็นลูกซองที่ทรุดโทรมแต่ว่ามันก็
That's a junkyard. I can't believe this thing still works.
ดี กว่ามีดอะนะครับผม อ่ะ ไปกันต่อเลย นะครับ
Slow down.
อ่ะ ไป ตามทางเลยนะครับ
Stay quiet.
ไปตามลูกศร guideline เลยนะฮะ
Maybe the zombies won't hear you.
อ่ะ ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เราก็มาเจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับ กดซ่อมก่อนนะฮะ อ่ะ โอเค ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็ขับออกไปจากเมืองนะครับผม แค่นี้เองนะครับ อ่ะ เราก็ขับมาที่นะครับ ค่ายหนึ่งนะ น่าจะเป็นค่าย ในนี้น่าจะมีในส่วนของผู้รอดชีวิตนะครับ เอาละครับ ด่านหน้านะครับ เอาแล้ว หยุด ผมไม่ยิงปืนใส่เราเว้ย อ่ะ โอเค ก็ต้องไปคุยกันหน่อยนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เราสามารถกดข้าม cutscene ได้ถ้าเกิดเราไม่ดูนะ
Any survivors?
โอ้โห มาทิลด้านะครับผม ชื่อเหมือนปืนเลยว่ะ โอ้ ตัวละครผู้หญิงแม่งสวยทุกตัวเลยนะครับ
Who's there? Show me your pass.
อ่ะ โอเค เราคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ผู้คุ้มกันนะ นี่ครับ เขาบอกว่ามีผลต่ออ๋อ
You certainly don't look like it.
ไม่มี ผลต่อเนื้อเรื่องนะครับ เราสามารถ เลือกอะไรก็ได้นะ
Come with me. I'll take you to the inspection.
โอเค โอ้ดีนะ มีภาษาไทยด้วยนะครับ คือมันก็พูด
Over here.
เป็นภาษานั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราก็ดูเนื้อเรื่องได้เลย มันมีไทย
Right here, please.
เข้ามาหาเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
We appreciate your cooperation.
เขาจะให้เราเหมือนเราตรวจสุขภาพอะไรสักอย่างมั้ย เมื่อกี้อ่านเนื้อเรื่องนะ โอ้ น้องพยาบาลนะฮะ
Welcome to the Raven Shelter.
อามิ เลียนะครับผม โอ้ โหดูตัวละครซะก่อน
You need to be inspected and registered before you can go inside.
นะ แม่สุดๆเลยนะครับผม ใจชื้นเลยนะครับผม
Please come to the entrance.
เจอพยาบาล ไป
Someone is wounded.
โอเค ไม่กลัวแล้วซอมบี้นะครับ ไปอยากโดนซอมบี้กัดแล้วตอนนี้ โอเคนะครับผม ก็นะครับ เรากด quest ด้านซ้ายบนตลอดนะครับ มันก็จะให้คุย โอ้โห
A new survivor?
ชื่ออะไร
Don't be nervous.
แชรี่นะครับผม
This is the Raven Shelter.
เขาเป็น พยาบาลแน่นอนเลยนะ
Since this is your first time in the shelter,
ครับผม โอ้ โห
we need to perform a health and safety check for security purposes.
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนนางเอกเลยนะ
Thank you.
โอ้โห สุดยอดเลย ครับ
Oh, by the way, this is Dr. Michael.
โอเคนะครับผม
He'll be in charge of your checkup and treatment.
เมืองนี้มันดีจริงๆนะครับผม เลเวลขึ้นแล้วนะครับ มันมีเลเวลด้วยนะ คุณหมอไมเคิลนะครับเราคุยกับคุณหมอไมเคิลก่อน
Hi,
อ๋อ เมื่อกี้คุณหมอแล้วก็มี
I'm Dr. Michael.
คุณพยาบาล
I manage all medical operations in the Raven Shelter.
นะ โอเคนะครับ เราก็
This way. Slow down.
เข้า มานะ ครับ
I'm not as young as I used to be.
อยู่ในเมืองใหม่นะครับผม บทที่2นะครับ ความหวังครั้งใหม่นะครับผม รอดชีวิตนะครับผม เราก็หนีรอดมาได้นะ
Look at this place.
นี่ครับเขาบอกเลยเห็น
Can you believe that at first there was nothing here but a pile of rubble?
ปะ อ่านใน เรื่องได้นะถ้าเกิดว่าใครอยากจะอ่านนะครับ ใครอยากเสพเนื้อเรื่องก็
I still remember those days.
อ่านเรื่องได้เลยนะครับไม่ต้องกดข้ามก็ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ
Kane,
แต่ว่า
Sherry,
เดี๋ยวผมจะกดข้ามไปนะครับโอเคครับ ตอนนี้เขาก็พามาอยู่ที่ที่พักนะครับผม
Oh, geez.
ก็เดี๋ยวเราจะพัก
Once you register,
ที่บ้านหลังนี้ แหละนะครับผม
you'll be able to check every single thing about your physical condition.
ก็ เดี๋ยวตัวเกมเขาจะสอน ระบบการใช้
In many cases, it should be on the coffee table in the living room.
ชีวิตนะครับผม ก็เหมือนเราใช้ชีวิตจริงอะนะครับ เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะเราเข้าไปในบ้านนะครับ แล้วก็เข้าไปสำรวจที่โต๊ะนะฮะ ก็จะมีเกตเอาชีวิตรอดโอเคนี่ครับ ก็จะเป็นระบบนะฮะ การสแกนร่างกาย โอเคนะครับ มันน่าจะประมวลผลอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับตัวละครเรานะครับ
Is that beeping? Is it from the survival gauge?
นี่ไง มีหน้าจอเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผม ก็จะมีเรื่องความสะอาด
Ugh, what a day.
จิตใจอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โห
<sighs> Let me take a bath and get to bed.
เหมือน The Sims นะครับผม ก็เราพยายามทำให้เกรดต่างๆ มันอยู่ในสภาวะปกตินะครับ ไม่นั้นจะมีผลต่อร่างกายเรา ถัดไปนะครับ เขาจะให้เราขึ้นไป อ๋อด้านบนนะครับ ชั้น2นะครับผม ไปสำรวจบ้านก่อนนะฮะไปที่ห้องนอนนะครับผมเราสามารถที่จะนอนหลับนะครับ เพื่อพักผ่อนร่างกายได้นะครับ เพื่อให้เกรดพลังชีวิตอะไรพวกนี้มันเพิ่มขึ้นนะฮะ เกรดสุขภาพอะไรแบบนี้ มันก็จะมี cooldown ในการนอนหลับนะครับ อันนี้เป็นการนอนหลับเฉยๆ ถ้าเกิดว่าเป็นนอนหลับข้ามวันอ่ะ ข้างนอก มันจะมืดนะฮะ
Finally, a good night's sleep. Up and at 'em.
โอเค เขาบอกให้ไปที่ห้องน้ำชั้น2 แล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้อ่างอาบน้ำนะครับผม โอ้โห นี่ครับเขาสอนเราเลยนะ โอเค อาบน้ำ โอ้โห อย่างนี้เลยนะฮะ
Nice.
นั่น
It's been a while since I had a hot bath. I'll definitely sleep well tonight.
โอ้อย่างชิลเลยนะครับ วิวดีไป ถัดไปนะครับเขา บอกว่าให้เรานอนนะครับ
I'm so tired. That bed looks really comfy.
นอนอันนี้นอนข้ามวันแน่ๆนะครับ ก็เหมือนอาบน้ำแล้วก็นอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่ะโอเคนะครับ เตียงนุ่มๆ จะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย โอเค เช้าวันใหม่นะครับ อ๋อ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ก่อน อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นให้ไปที่หน้าต่างเพื่อรับวันใหม่นะครับ อ่ะไปที่หน้าต่างนะครับ โหมีไกด์บอกตลอด
This is amazing.
ต่อมานะครับกดทางด้านซ้ายนะครับเนี่ย
I feel alive again.
แถบจิตใจนะครับ ก็จะเต็ม
My numbers should be pretty good now.
เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ ก็จะทำให้
Ugh, my stomach's a little upset.
แถบพลังชีวิต จิตใจสภาพ
Time for a bathroom break.
ร่างกายเราปกตินะครับ ถัดไปเขาบอกไปที่ห้องน้ำนะอ๋อไปใช้โถส้วมนะครับ โอ้โห มีน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมวแอบดูนะครับผม นี่น้องแมวนะครับผม อ่ะทำภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่กระจกนะฮะ ไปส่องกระจก ดูเงาสะท้อนนะฮะ
Clothes. What are all these stains?
โอ้โห มีรอยปนเปื้อนรอยแผลทรายคราบน้ำมันโคลน
Sand. These have to be washed.
อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะครับ
I think the washing machine is downstairs.
เขาบอกให้ ไปซักผ้าด้วยนะโอ้โห ก็มีระบบซักผ้าด้วยนะครับผม อ่ะลงไปซักผ้ากันนะครับ ถังซักผ้านี่ไง <laughs> เหลือเกงในตัวเดียวนะครับ อ่ะโอเค นี่ครับ มันเป็นระบบเขาเรียกว่า life skill อะนะครับ มันเป็นระบบการใช้ชีวิตนะครับ ก็เหมือนเราใช้ชีวิตจริงๆเลยนะครับ ว่าเราต้องทำอะไรกับร่างกายตัวเองบ้างทำอะไร กับ
This thing still works?
สิ่งของภายในบ้านบ้างนะครับอันนี้ยังไม่รวม
I'm not dreaming, am I?
ถึงระบบสร้างบ้านทำอาหารนะเนี่ย กินอาหารด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ไว้ใช้ดำรงชีวิตนะฮะ สำหรับใครที่เคยเล่นเกมพวกแนวเอาชีวิตรอดเนี่ย มันก็จะมีลักษณะแบบนี้ แหละนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้ค่อน
Glad you had a good night's sleep.
ข้างละเอียดอยู่
I had to be on guard all night in case you did anything crazy. I'm not kidding. Outside of this shelter,
อ่ะโอเคนะครับ ถัด ไปนะครับเราได้
there's a lot of crazy shit trying to sneak in here.
การ์ด ผู้รอดชีวิตมานะครับ ก็สามารถเดินเล่นในเมืองนี้ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราไปหาแฮร์รี่กันนะครับ แชร์รี่นะ
I didn't expect to see you again so soon.
คุณ พยาบาลสุดสวย นะครับผมไป
You should rest more.
อ่ะโอเคนะ ครับเขาก็
You were hurt pretty bad.
เขาบอกว่าคุณบาดเจ็บหนักนะ คุณน่าจะพักให้มากกว่านี้นะครับ คุยกับใคร เนี่ย
Good to see you again.
คุยกับเคน นะฮะ
As the leader of the shelter, I'd like to officially extend my warmest welcome to you.
ก็เราสามารถกดข้าม cutscene ได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราไม่อยากดูนะฮะ อ่ะก็ทำพิธีภาวนานะครับ เมืองที่สาบสูญอ๋อโอเค น่าจะทำพิธีกับให้สำหรับคนที่เสียชีวิตไปอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนใครเคยได้ดูหนังว่าเคยดูพวกหนัง The Walking Dead อะนะครับ ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารวมตัวกันนะครับทำพิธีต่างๆอะไรประมาณนี้ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ตัวละครโคตรดีอะนะครับ เนื้อเรื่องดีด้วยนะ แล้วก็ตัวละครดูดีทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะ อ่ะ ดูดี มีอนาคตครับ ไปเลย
Are you the survivor from before I add you to the channel?
ต่อมานะครับก็จะ ให้เราทำการรู้จักกับ มาทิลดานะครับมาทิลดาก็จะเป็น
Let me tell you about the Redwoods. What would you like? Anyway, maybe Kane will tell you more.
NPC นะครับผม
By the way, don't forget to tune in on the radio.
เขาก็ จะให้ เรา
This place used to be one of the when the disaster, so Kane went first, but we pulled through.
ซักถาม ประวัติ ต่างๆนะครับ แล้วก็จะสอนนะครับ
The shelter found the that Yevgeny went missing during a mission.
เกี่ยวกับ การใช้ระบบต่างๆนะครับเนี่ย การพูดคุยนะฮะ
He looked scary, but he was actually very kind.
เกี่ยว กับระบบออนไลน์อะไรประมาณนี้นะครับผมเราสามารถที่จะพูดคุยกับคนทั้งโลกได้นะครับผม มันเป็นเกมออนไลน์เนาะเราเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับ ใกล้เคียงประมาณนี้นะครับผม ส่งไปเลยนะครับ ก็จะเป็นการสนทนานะครับผม กับคนที่อยู่ในเกมทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับเขาก็ให้เราคุยกับครินนะครับผม
Welcome, buddy.
คนนี้ก็จะเป็น
Hi, I'm Clint,
น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาวุธปะ
your friendly neighborhood merchant.
ซื้อของซื้อของนะครับ
If you need supplies,
เป็นอุปกรณ์ craft อาวุธนะฮะ
I'm your guy.
เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการซื้อของนะครับ ระบบ craft อาวุธการหาเงิน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ ดีมากแล้วละเอียดมากเลยนะครับเป็นการ craft กระสุนนะฮะก็ใช้ผงดินปืนกับปลอกกระสุนนะฮะ เราก็ได้กระสุนมานะครับ โห 100%ด้วยนะครับ โอเคเราก็จะได้กระสุนมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับ แค่นี้เองครับง่ายๆนะ
Got enough ammo. Still need food and water.
เราก็ เรียนรู้วิธีการ craft กระสุนการซื้อของต่างๆนะครับ ผม
This is some really nice stuff.
ถัดไปนะครับเขาก็จะให้เราคุยกับน้องคนนี้นะครับ
What are you looking to buy?
ชื่อลินดานะครับเขาเป็นคน เกี่ยวกับขายอาหาร
Welcome, welcome, our new friend.
โอ้โหดู NPC เมืองนี้แม่งสุดยอดจริง
But that's a perk for newcomers only.
ครับ
You're on your own for supplies from now on.
เราก็คุยนะฮะ นี่ครับเราสามารถที่จะมาซื้อพวกวัตถุดิบต่างๆ เพื่อเอาไปทำอาหารได้นะครับ เอาไปกินนะครับ เอาไปทำอาหารนะครับ เพื่อเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มเกจ สุขภาพเราได้นะครับผม ถัดไป เขาก็จะพาเราไปข้างนอกนะครับผม เราต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับก็ตามแชรี่ไป
Dr. Michael left for the Redwood Outpost at dawn.
เลยนะครับ ไปกัน 2 คนนะ
I heard things are bad there.
เราก็ไป ที่
Let's move out as soon as we can.
อ๋อไปเรดวูดนะครับผมก็ไปอีกที่ที่หนึ่งนะครับ เป็นค่ายค่ายหนึ่งนะ ที่อยู่ในป่านะครับผม โอ้อย่างเท่นะครับ นี่ครับ open world จริงๆนะ ผมบอกก่อนเลย มี cutscene เล็กน้อยนะครับ ไปที่เรดวูดนะ โอ้โห ตัวละครแม่งสุดยอด
I'm not sure about this operation.
จริงๆเลยนะครับ ตัวละครโมเดลนี่ทำสวยสวยงามมากนะครับผม
The outpost had been under siege before.
อ๋อเขาบอกว่าเป็นด่านที่เคยถูกล้อมมาก่อน อุ้ยนี่ไง โอ้โห โอ้โห แสดงว่าได้บูแน่นอนนะครับ เขากำลังโดนเลยนะครับ เรามาสนับสนุนกันพอดีนะฮะ มา เดี๋ยวเราไปจอดก่อนนะครับ ไปจอดที่จอดฮอข้างบนก่อน โอเค ผมว่าภารกิจถัดไปนี่คือให้บูแน่นอน ไปช่วยคนในหมู่บ้านนะ คนในค่ายนะครับ โอเคนะครับผม โอเค เดี๋ยวฉันจะต้านตรงนี้ไว้ แล้วเธอก็ไปดูผู้บาดเจ็บ โอเค ก็ ให้ โอเคให้ไปที่ทางเข้าหลักก่อน นะครับไป
Anyone still fighting? The gate's about to be breached.
เดี๋ยวหาทางลงก่อนนะฮะ
We need backup.
อ๋อทางลงก็อยู่ตรงแชรี่นี่เองโอเคครับโดดมาลงแม่งเลยครับ โอเคไปคุยนะครับ ไปที่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ ให้ต้านซอมบี้12ตัวนะครับจัดไปนะครับผม มาดิไปช่วยครับนี่ไงมาแล้วปืนของเรา เพราะผมลืมคราฟปืนมานี่หว่าโอเคเราใช้ปืนลูกซองเดิมก่อนก็ได้ครับก่อนก็ได้โอ้โหโคตรแรงแรงครับ ยิงแม่งเข้าหน้าครับหมูแตกหัวแตกครับโอ้ยิง damage แค่อะไรเอง damage หลักร้อยนะเหลือตัวเดียวครับ ยิงใครก็ได้ ยิงไอ้ตัวนี้แหละไอ้หน้าประตูเอ้ยแม่งปาพิษใส่ นี่แหละเข้าหน้าไปดิเรียบร้อยครับ12ตัวครบแล้วนะฮะ ก็คุย NPC ได้เลยนะครับผมตรงนี้ อ่ะ จบแล้วครับ ประมาณนี้เองง่ายๆนะเห็นปะ ก็ผ่านแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ